สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาเจอกันเช่นเคยนะคะ กับสาวออนพารวย channel นะคะ กับแนวทางหวยลาวพัฒนาสูตรสองตัวเด่นบนล่างนะคะ วันนี้ก็จะมาแบ่งปันแนวทางอีกเช่นเคยนะคะ ในแนวทางของวันที่สามเดือนสิบ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะคะ ก่อนไปรับชมสาวออนก็มีคำเตือนคำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดรับชมเพื่อความบันเทิง ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ตัวเลขมีเข้ามีหลุดเด้อพี่น้อง สาวโอนก็คำนวณตามสูตรนะคะ สาวโอนก็ไม่รู้ว่าจะออกตัวไหนเนาะ แต่พี่พี่ เอฟ ซี เข้ามารับชมก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ชื่นชอบเราค่อยตามเนาะ ไม่ชอบปล่อยผ่านนะคะ สำหรับงวดที่แล้ว สาวโอนก็ให้เด่นห้าแล้วก็เด่นเจ็ดฟันที่ห้านะคะ สำหรับสูตรนี้เนาะ สูตรสองตัวเด่นบนล่างนะคะ ก็เข้านะคะ พี่พี่ เอฟ ซี เข้า หนึ่งห้านะคะ มาในชุดกันนะคะ มาตัวกลับนะคะ เป็นตัวเอ่อสองตัวบนนะคะ สองตัวบนนะคะ ห้าหนึ่ง มาตัวกลับนะคะ ในชุดกันนะคะ เอฟ ซี ท่านใดหยิบจับไปเป็นแนวทางก็ยินดีด้วยเนาะ สำหรับงวดที่แล้วนะคะ สาวโอนก็เน้น ห้าแปด ให้เนาะพี่น้อง เสียดายไม่มานะคะ ไม่มาในชุดสองตัวเนาะ เข้าอยู่นะคะ พี่พี่ เอฟ ซี เข้าเนาะ แต่เป็นเลขสามตัวนะคะ เสียดายมากๆเลยนะคะ สำหรับงวดที่แล้ว ถ้ามาห้าแปดก็จะปังกว่านี้เนาะ เพราะว่าอยู่ในชุดเน้นนะคะ เดี๋ยวเรามารับชมของวันที่สามกันต่อนะคะ ฝากพี่พี่ เอฟ ซี ด้วยนะคะ เข้ามาแล้วกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะไม่ได้พลาดแนวทางใหม่ๆนะคะ ที่สาวโอนได้ลงให้ในแต่ละวันนะคะ อย่าลืมเป็นกำลังแรงใจให้กันด้วยเด้อพี่น้อง สำหรับตัวเด่นในลาวพัฒนาวันนี้นะคะ ตัวเด่นที่สาวโอนชอบเนาะ ตัวเด่นในวันนี้ก็จะมีเด่นที่หนึ่งนะคะ เด่นหนึ่ง แล้วก็เด่น เจ็ดนะคะ สำหรับสูตรนี้สาวโอนขอเด่นหนึ่งแล้วก็เด่นเจ็ดนะคะ ตัวฟันในวันนี้สาวโอนชอบ ชอบหนึ่งเด้อพี่น้อง ชอบหนึ่งเนาะ สำหรับ แนวทางเอ่อสองตัวเด่นบนล่างวันนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูชุดเน้นกันเลยค่ะ ชุดเน้น ชุดเน้นในวันนี้ หนึ่งสอง สองสอง เจ็ดสอง สองสี่นะคะ สองสาม สองเก้านะคะสำหรับชุดเน้นสำหรับชุดกันชุดกันก็จะมี เก้าสี่ สามสี่นะคะแล้วก็ หนึ่งสาม เจ็ดสี่ เจ็ดสามนะคะแล้วก็ห้าเจ็ด แปดสองนะคะสำหรับชุดกันในวันนี้เนาะ ตัวที่สาวโอนชอบเดี๋ยวจะวงกลมให้นะคะสำหรับ แนวทาง สูตรสองตัวเด่นบนล่างนะคะตัวที่สาวโอนชอบเนาะ ก็จะเป็น สองหนึ่งสองนะคะพี่พี่ เอฟ ซี หนึ่งสอง สองสอง เจ็ดสองนะคะตัวที่สาวโอนชอบเนาะ เอฟ ซี ท่านใดชื่นชอบก็ลองหยิบจับไปเป็นแนวทางได้นะคะสำหรับ ชุดเน้น แล้วก็สองสามนะคะ สำหรับชุดกัน ชุดกันก็จะมี เจ็ดสี่ หนึ่งสาม สามสี่นะคะสำหรับชุดกัน สำหรับแนวทางสูตรสองตัวเด่นบนล่างนะคะก็มีเท่านี้เนาะพี่พี่ เอฟ ซี ชื่นชอบแล้วค่อยตามนะคะไม่ชอบปล่อยผ่านเนาะสาวโอนก็ย้ำนะคะให้เป็นเพียงแนวทาง สาวโอนก็ไม่รู้ว่าจะออกตัวไหนเหมือนกันนะคะ พี่พี่ เอฟ ซี เข้ามาก็ลองพิจารณาดูได้นะคะ ว่าชื่นชอบหรือเปล่าเนาะถ้าชอบก็จดไว้แคปไว้นะคะกันลืม อย่าลืมไปกลับนะคะ ชื่นชอบตัวไหนก็ตามตัวนั้นเนาะไม่ต้องตามทุกตัวเด้อพี่น้อง สาวออนก็คำนวณตามสูตรนะคะ อยากมาแบ่งปันพี่พี่ เอฟ ซี จะได้มีโชคมีลาภไปด้วยกันนะคะ ขอให้เฮงๆรวยๆนะคะ ในสูตรสองตัวเด่นบนล่างในวันนี้ขอให้มาทั้งล่างและก็บนนะคะ สำหรับวันนี้มีเพียงเท่านี้นะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ